สวัสดีค่ะ ร้านบอยไฟดีดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตรงนี้ดีกว่าพี่เย็นดี
ได้ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ด่านขุนทดนะ นี่รถซุปตาเมืองด่าน ขอให้มีแบตอะทำให้ได้หมด นะตรงไหน
เดี๋ยววันเนี้ยมันเย็นดี
เดินมาหาผมตบเลย เนาะทำอะไรทำให้สุดโซ่เดี๋ยว ไป meeting ครับใหญ่ตอนนั้น
เมื่อก่อนก็กาแฟใจดังอะนะ
ใช่
ของเขาเลย
อันนี้พี่ส่งชุบมาตัวเท่าไหร่
เออ
บอกอะ
ทำมาตัวเท่าไหร่ พันสี่
ตัวละโอ้แพงเหมือนกันเนาะส่งชุบอะ
พันสองพันสามพันสี่พันห้า
ถ้าชุบ
อืม
ตัวเดียวอยู่มั้งพันสี่ครับ
เออแต่มันเงาเลยนะพอส่งชุบเลย
ผมทำก็ตกตัวแล้วไง ทำไปเยอะ
โอ้ย
อะไร
ลืมเอาสวิตช์สามทางว่ะเปิดเครื่องบินมา
ถ้าเปิดตัวนี้ก็ติดหมดทุกอย่าง
อืม
มันว่างตรงมันว่างสามสวิตช์อะตรงเนี้ยตอนเนี้ย มันว่างสามสวิตช์แต่ไม่ใช่ปก
อ๋ออ๋อ
เขามีสวิตช์
ถ้าถ้าไม่มีสามทางก็เอาเป็นเดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ก็ได้พี่สวิตช์สวิตช์ถ้าไม่มีสามทางนะ
ไหนพี่ มันว่างสามสามตัวตอนตอนเนี้ย คือปล่อยไว้สามตัว
อ๋อ มีไฟเข้าหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็มันเป็น
นี่อ่ะ
ไอ้กล่องเก็บตะเกียบพี่
กระปุกเออผมยังว่าอยู่สแตนเลสนะเท่ด้วย
ไหนดู
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ตอนแรกผมจะเอามาดัด คิดไปคิดมาเอ้ากล่องตะเกียบก็มี
เออมันเป็นสแตนเลสพอดีไง
เท่ เท่เลย คิดได้ไง
ถ้าเขารู้พี่มาเขาก็อยากทำอยู่แล้วเขาวิ่งขึ้นอ้อยกันเต็ม
ผม
หน้าอ้อยไงใช่ไหม
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ลองลำหลัง
ผมอะไปทุกบ้านแหละ ไม่ใช่ว่าแบบน่าหรอกแต่คือต้องแบบบางทีต้องให้เวลาผมนิดนึง ตอนแรกผมกะโอ้โหอยากหยุดเหนื่อยจัดเลยติดกล้องโคตรเหนื่อยเลย
ก็ผมจะไปปะทาย ตอนแรกว่าจะไปรอดูพี่บอยอ่ะว่าจะให้คำตอบแบบไหน ไปคืนนี้ไปพรุ่งนี้
พี่อะไรไปมาไปแล้วอ่ะ เหนื่อยก็ไปก็ไปต่อก่อน ไม่แล้ววันที่วันที่หกอะผมก็มีธุระอีกไงมันก็จะกลายเป็นยาวเลื่อนไปอีกไง
ไปเลย
เบอร์อะไรก็เบอร์สิบสามป่ะ
หึ
เบอร์สิบสามไม่ไหนนี่ก็สิบสี่ สิบสามป่ะ
อ่าใช่พี่
อันเดียว
หรือใส่กล่องอันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเขาจากเปียไปหรอก
ผมอ๋อเป็นแบบนี้เหรอไม่ปัญหาคือเดี๋ยวเอาสวิตช์เครื่องบินก็ได้พี่
อ๋อเป็น
มันจะได้ลงเอาใช้เครื่องบินสองอันก็ได้ไม่เป็นไร มันเปิดพร้อมกันมันก็ไม่ไม่พังหรอก เพียงแต่ว่าสามทางมันจะง่ายก็คือฝั่งหนึ่งคอนไฟสเต็ปฝั่งหนึ่งเป็นไฟรีเลย์ได้ ไม่ได้จะเอาสวิตช์สามทางสองอันก็ได้ครับเอ้ยสวิตช์เครื่องบินสองอัน
นี่ แบบเนี้ย
อืมอืมใช่
ถอดออกก็ได้
สามทาง
ไม่ได้ใช้ สามทางเป็นแบน
เขามีสามทางเครื่องบินไหม
เครื่องบินน่ะเหรออ๋อได้ได้
เออ
ถ้าว่าแบบไม่ได้ก็เอาเป็นสวิตช์เครื่องบินสองอันใช้สวิตช์เครื่องบินสองอันก็ได้ ได้เหมือนกันเอ้า
ไม่
อะไรหลอด
อะไร มันกรอบเด็
ไม่ได้โกบเอาหลอดวัดบูธใส่เข้ามาเนี่ย
ผมเปลี่ยนมันหลาย ใช่ไหมวะสองปีแล้ว
ใช่ไหม
ทุกอันเลยเหรอ
ไม่อันเดียว
อันนี้แจ็ค แจ็คสองแถว แต่ว่าใส่มิชลินเฉยๆอ่ะจะเป็นร้านหนุ่มซอยเสียงดีดังผมจะเข้าแค่สามร้านแค่นั้นเอง
ลอง ลองดูหลายๆร้านจะได้ไม่ต้องซื้อ
จะได้ใครหลอกไหมคะ
ผมจะเข้าเดินสายไฟอะไรผมจะเข้าแค่นั้น
จะ จะปลั๊กช่องเดียวเลยนะ
หางปลา
หางปลาลงกาวฝั่ง
กลมเหรอ ของป้าของป้าสายกาวกลม
อืมอันนี้ก็ช่องเดียวเหมือนกันแล้วก็ลงกาว
มีไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวเท่ๆไหมอ่ะมัน
พอดีเลย
อ้าวสปอตไลท์
ไปเลี้ยวอะไรครับ
คล้ายๆมัน
มีร้านหนึ่งขายอยู่นะพี่ของมอไซค์อ่ะ เป็นสเต็ปโยนอ่ะ
มัน แล้วแต่ชอบแต่ผมชอบแบบเดิมๆแบบ แบบพริบธรรมดาเนี่ย
อ๋อก็จะ
ไอโยนมันเหมือนลายตายังไงไม่รู้
เป็นเร็วเป็นเร็วอ่ะเหรอ
ใช่ครับของผมเร็วอยู่แล้วเอาเปลี่ยนแค่หลอดอะไรมั้งเนี่ย
อ๋อ
หลอดเท่
อันนั้นไงเหมือนใส่หน้ารถสิบล้ออะอุ๊ยมันจะกินไฟปะวะ
ๆเป็นลูกศรเป็นอะไรมันก็มีเลยเนาะ
นี่ครับ
ตอนแรกผมจะใส่
นี่ตอนนี้ก็เป็น
ที่ก๊อก
เป็นวอลโว่อะไรปะ
อืมอืมวอลโว่
วอลโว่กันแล้วแต่พูดถึงเป็นกิ๊กก๊อกก็เท่ดีครับมันได้หลีด้วย
ที่ก๊อก ที่ก๊อกหมวก
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ไฟผม
ปัตตานี
ไฟผมนี่
ปัตตานีมันจะ ไฟเอ้าพี่ก็จะยากอะไรพี่ก็ใส่รีเลย์ช่วยเอาแบตตัวนี้ไปช่วยเอาเอาแค่สัญญาณรถมาเปิดรีเลย์เฉย
มันมีโปรเจกต์ใส่ใดหรอ
ไหนเอาชุดสายมาดูหน่อย ขึ้นสายนั่นไง
ก็นั่นน่ะตั้งหลายอัน
อ๋อนี่ไง <laughs> ชุดสายไฟสเต็ปจ้า ด่าสิ
อีหมอเนี่ย
ด่า ด่า
อีหมอเนี่ย
ด่ามาเลย
อีหมอเนี่ย
ด่ามา <laughs> อันนี้สายไฟสเต็ปเสร็จแล้วสองเส้น ตุ๊กตาสเต็ปไหม สปอตไลท์เราก็ย้ำแล้วนะคะ สเต็ปสีเดียว
ก็แกซื้อมาแบบแพง กะเผื่อสิบสองบาท
ไม่เขาบอกว่าเอาขวดน้ำเขียวขวดใหญ่ขวดเดียวพอ กินด้วยกัน
ไม่ใช่เลยไม่อยากกินอ่ะนะ
อ่ะเก็บมันทายให้หน่อย ลืม
นี่เหรอ
อยู่ในรังอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ
แจ็คไฟรั่ว ทำแบบนี้ก็ทำได้
ลังกระดูกไอ้ยลังนั่นอยู่ไหนวะ
ก็นั่นไง
ฮะ
ก็นั่นถ้าอยู่ที่เดิม
ใช่เหรอ
อืม แต่ไฟมันอยู่ฝั่งไหนวะ
มันมีเป็นจิไอ้นี่แบบ
มีสองอันเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน มันมีเบนจิอะไรก็ไม่รู้
เอาแถวเอาอันใหม่ไว้แถวหลังก่อน ฝั่งไหน มันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนกันไหม เออเอ้าทำไมบางอันก็มีรูรถน็อตสามตัววะ
ตกฝั่ง อ๋อมันเป็นรุ่นนั้นไงรุ่นล็อกหลังด้วยล็อกหน้าด้วยไง
เออทางเดียวกันหมดเลย
ฝั่งไหนอะ
แค่นี้
ขวาเหรอ
เออ
โอเค
วันนั้นอ่ะที่ช่างมาทำกุญแจใช่ไหม เลี้ยวซ้ายเลย บอกช่างเลี้ยวผิด แต่จริงๆเราอยู่
ก็จะด่า เขาก็จะด่าว่าโง่ที่ไหน
เดี๋ยวหันซ้าย
เขาก็จะ
ขี่ตามมาแล้วมองซ้ายเลยค่ะ
กันไกลให้หน่อย เขาก็จะด่าว่าหมอนี่มันไม่รู้จักซ้ายรู้จักขวา
แกก็เลี้ยวซ้ายไม่เห็นมีอะไรนะครับไม่ค่ะพี่อีกทางนึงเนี่ย
แล้วคงนึกในใจหมอนี่มันปึกซ้ายขวาก็ไม่รู้จัก
หาตัวเอง ขี่ตามสิบล้อคันเขียวแล้วพี่มองซ้ายเลยดูมีรถสิบล้อจอดอยู่เยอะๆนะ
เขาด่าในใจหมอหมอนี่มันปึกคักเอ้
กับโคตร
ถึงขั้นตอนการประกอบเอาไฟใหม่ไว้หน้าเหรอ
มีไฟใหม่เหรอ
อืมค่ายหน้านั้นอ่ะ
เป็นหลอดเก่า
ฮะ อ่ะ บ๊ายบาย
ลูก
ไม่เป็นไร
บางคนมาถามผมไหนไหนไหนกล่องสเต็ปอยู่ไหนกล่องกล่องสเต็ปเนี่ยผมใช้มือผม
แสงออกแล้ว
กล่องสเต็ปมันหลายเสียงไม่รู้จะเล่นเสียงไหนแสงไหนเนาะ โทรบอกลูกว่าแม่ชัดชัดอยู่มา
ไม่พี่หนูมียากันยุงแต่มันก็ที่โล่งเนาะ เหลือใส่ ลอตเตอรี่แถวล่าง
เอา สว่านกับหัวซอมาหน่อย
ชุดบน
อันนี้ลงมันจะถึงไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็นี้มันหนีบไอ้นี่อยู่ไง
มันมียางรอง
ใช่
สายรัดรัดเหล็กไว้ก่อนไหมแล้วก็เอานี่ครอบสายรัดไปเลย
เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาสกรู
งานปลั๊กก็เป็นปลั๊กเขียว ชุดสายเหมือนเดิมนะคะแบบนี้เลย เป็นระเบียบแล้วก็เวลาสวิตช์สวิตช์ง่าย
เปิดไฟไหมเจ๊
นี่บน เปิดได้เหรอคะเปิดได้เหรอ โอ้โอ้ อ๋อมีไฟเส้นสีขาวเดี๋ยว นี่
ตรงนี้
แต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
ประจำไม่ได้อันไหนว่า auto มัน
เสร็จแล้วค่ะ ก็มีแถวล่างด้วยสี่ตุ๊กตาสี่ตัว แล้วพี่เขาติดนีออนด้วยนะ
อันเนี้ย แค่บอกว่า
เอาไงพี่เอาแบบ
อ๋ออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้อันนี้อันนี้ auto กับ manual อันเนี้ยกดทีนึงมันจะเป็น auto
อ่า
เอ๊ะแต่ว่าวะ
อันเนี้ย อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
ปิดสปอตไลท์พี่ก่อนโอ้ยไฟฉายพี่ก่อน อืม เดี๋ยวปรับรอดู นี่เป็นที่สวย
อ๋ออันนี้ auto อันนี้แหละ auto manual ปุ่มซ้าย อันนี้จะเป็นความเร็วพี่ เนี่ยหมุนความเร็ว เห็นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาพี่ลองหมุนเร็วดิ
อันนี้เร็วสุด
เร็วเร็ว เร็วสุดสวยอยู่เว้ย
ชาร์จละ
ขึ้นพี่ขึ้น เนี่ยปรับประมาณนี้เอาแล้วพอดี เร็วเร็วเกินไปมันดู
แล้วแต่ชอบเลยครับพี่
อืม
นี่ก็เร็วอยู่นะ นะ
กำลังสวย เดินหน้าต่อไป เอ้ามันชาร์จไฟ
ใช่ครับ
รอรอรอได้ชาร์จก่อน เอาทำเลย
อย่างว่าโซลาร์ขนาดแผงผมร้อยวัตต์ยังชาร์จไม่เต็มเลย
ส่งงานค่ะ อันนี้ สเต็ปสีเดียวใส่มอเตอร์ไซค์
เนี่ยไอ้กล่องเนี่ยผมเอาแผงโซลาร์เซลล์ร้อยวัตต์ชาร์จ
ไฟที่พี่จ่ายมานี่มันเป็นไฟแบตใช่ไหมไม่เกี่ยวกับไฟรถเนาะ
ใช่ครับ
โอเคได้รถสตาร์ทตีนก็มีนะ
แบตน้ำเส้นแบตเบิด สู้เข้มแบตหมด
ช่วง
เอาแล้วพวกแต่มันมีลมเหรอ
ก็มี
เป็น
ไอ
ปั๊มลม
ปั๊ม้เติมลมครับเติมลม
อ๋อ
ปั๊มลมทิ้งขยายปั๊มถังลมเป็นห้าถัง
อ๋อ
เติมเอา
เติมเอา
ไม่
เอาลมไว้ไหนอะพี่ข้างล่างเนี่ย
ด้านล่างครับใต้ตะกร้า
เป็นปั๊มก็เปลืองแบตเข้าไปอีก
ไม่เน้นขายของ เน้นแบกอะไรแบกปั๊ม
จริงจ้า
เน้นขิง
ลมปั๊มอะไร ไอ้ปกติหน้าใส่ของได้เยอะกว่านี้ไง
เน้นขิงอย่างเดียว นี่แค่นี้ก็ยก
ลูกค้าบ่นว่าหนัง
ยกล้อออกบขส
ซื้อแต่ผักผักเต็มรถเนี่ยแต่รถหนักตึ้งเลย
ตั้งแต่หลังแบตเตอรี่ยาวจนถึงด้านหลังสุด
อืม
ต้องสิบสี่ลิตรเท่านั้นนะพี่ถังเขียวถังอื่นห้าม
ผมก็งงเหมือนกันปั๊มลมยังไม่มีเลยประแจสักตัวก็ไม่มีเอ้า ไปวิทย์อยู่กันยังไงวะ
ใช้เงินจ่ายอย่างเดียวเลย
ใช่ครับจ้างอย่างเดียว
อันนี้หมายความว่าไงตะการตะการ
นี่มันเป็นป้ายข้ามแดนนะครับเจ้าของเก่าเขาขับรับส่งนักท่องเที่ยวข้ามแดนมาเลย
เรา
สงขลาครับสงขลา ตัวย่อของจังหวัดสงขลาป้ายเก่ามันสงขลา